สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่คืนสวนฝันนะคะ ก็ละครของเรานะคะ ก็ได้แสดงจบเป็นไปที่เรียบร้อยแล้ว และในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้สัมภาษณ์พี่ๆที่เป็นเบื้องหลังนะคะ และในคลิปนี้เรามาสัมภาษณ์ผู้ชมกันบ้างค่ะว่าจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พิมมารุ่น ยี่สิบหก มาราธอนค่ะ
เป็นคุณแม่น้องแมงปอนะคะ
คุณอาน้องแมงปอนะคะ
Okay, I'm, my name is Tanguy. I'm from France. I'm actually Smile's boyfriend, one of the actors of today.
ครับ สวัสดีครับ ชื่อสกายครับผม
ครับ รู้สึกประทับใจอะไรในเรื่อง The Midnight Garden ครับ
โอ้ยจริงๆ ชอบตั้งแต่รู้แบบว่ารู้เนื้อเรื่องย่อแล้ว แล้วก็แบบอยากมาดูงานแบบงานเห็นเขาว่าแบบ setting ดีอะไรอย่างงี้ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบสนใจ แล้วก็พอมาดูจริง ๆ รู้สึกว่าชอบบท แล้วก็ชอบวิธีการเล่าเรื่องของผู้กำกับมากๆใช่
รู้สึกว่าละครเรื่องนี้แบบสะท้อนถึงเกี่ยวกับความรักแล้วก็เวลาที่มันแบบหยุดไม่ได้แล้วมันเดินต่อไปเรื่อยๆครับ
คือตอนแรกเข้ามายังไม่ได้มีรู้เรื่อง story มาก แต่ว่าพอมาดูแล้วรู้สึกว่าแบบตื่นเต้นมาก เนื้อเรื่องเข้าใจง่าย แล้วก็รู้สึกว่า production ทุกอย่างทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนเต็มที่มากๆ รู้สึกดูและ enjoy มากๆครับ
มีความประทับใจก็คือนักแสดงแล้วก็ทุกๆคนที่แสดงในวันนี้หรือทั้งคนที่ทำฉากทุกคนนะคะที่ได้ทำผลงานออกมาคุณแม่คิดว่าเป็นครั้งแรกของพวกเขาก็แสดงได้ดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าเก่งมากค่ะ
At first I want to tell you that I can't understand Thai language perfect, but I feel like these students make it perfect and like everything it it did well, and it, I'm, I think it's impressive. Okay.
Green Theater คืออะไร อ่ะ Green Theater เนี่ยคือการทำโรงละครแบบรักธรรมชาติ โดยการเราจะเน้นลดขยะและเน้นการรีไซเคิลเพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อม และที่สำคัญเนี่ยมันยังสร้างจิตสำนึกทางด้านความยั่งยืนให้กับอุตสาหกรรมการแสดงของเราอีกด้วย
จริงๆ มันจะมีอยู่ชิ้นหนึ่งก็คือเป็นน้ำพุสองฝั่งของเวทีอะครับ
ปิ้งคือลูกคือลูกโอเค
คือชิ้นนั้นอ่ะมันจะใช้จากทำมาจากพวก ตะกร้าที่สิบบาทอะไรเงี้ยครับพวกตะกร้าก็ฝาชีแล้วก็เอามาทำเป็นเหมือนเปเปอร์มาเช่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนจากการอันนี้อีกชิ้นนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อของละครรุ่นของรุ่นน้องที่แบบว่าแสดงจบไปแล้วแล้วไม่ได้แบบว่านำกลับมาใช้แล้ว ก็เลยนำกลับมาใช้ใหม่โดยการแบบว่าแต่งสีใหม่ทำให้แบบว่ามันเปลี่ยนรูปลักษณ์จากแบบตอนแรกไป แล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อ
อ่ะเดี๋ยวเราไปถามผู้ชมกันดีกว่าว่า ผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกับ Green Theater กันบ้างอ่ะไป
อันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย จริง คือเลิศมากเพราะว่ามันเป็นการแบบ sustainability แปลว่า อุ้ยมันก็ดีมากเพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะหลาย ๆ อย่างก็คือตั้งแต่นี่เรียนอ่ะก็มีการทุบทิ้งเยอะมาก แล้วก็แบบว่าเสียเงินเยอะมาก ก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นการทำแบบนี้เนี่ยแล้วมันว้าวมาก แล้วเราก็ไม่เห็นรอยต่อด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมันใช้ฉากของอะไรใช้นู่นใช้นี่ของอะไร
จริง ๆ ก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าจริง ๆ มันก็แบบเหมือนได้เราแบบรีไซเคิลสิ่งที่แบบมันมีอยู่แล้วก็เอามาทำใหม่ มันก็ถือว่าดีมากครับ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก ๆ เลย การทำงานของศิลปะบางทีมันก็เป็นเรื่องของ waste บางอย่าง เพราะว่าบางทีงานศิลปะพอใช้แล้วมันอาจจะไม่ได้กลับมา reuse หรือไม่ได้เอากลับมาใช้ใหม่ มันก็จะกลายเป็นขยะ
รู้สึกว่าการที่ใช้ การรีไซเคิลกับวัสดุบางอย่าง มันไม่ได้เป็นการขัดหูขัดตาอะไร แต่มันเป็นการได้รับสิ่งต่างๆ ในเชิงบวกที่มากกว่า
จริงๆ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างชื่นชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว คือการที่แบบเรามีอะไรอยู่แล้วเนี่ยเราก็เอามาพัฒนาเพิ่มขึ้นได้ หรือว่าบางอย่างที่เราใช้ไปแล้วแค่ครั้งเดียวอ่ะจริงๆมันก็เอากลับมาใช้ได้มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย มันก็ถือว่าหนึ่งมันก็ประหยัดด้วยแล้วก็อนุรักษ์ด้วยค่ะ
สุดท้ายนี้ขอสามคำให้กับเรื่อง The Midnight Garden หน่อยได้ไหมครับ
ภูมิใจค่ะ
Say like this show was wonderful and thank you to everybody.
เก่งมากทุกคนค่ะ
เก่งกันมาก ๆ เลยค่ะ
สุดยอดมากครับ
เธอเก่งมาก
โคตรจะจึ้ง
เมียวเมียวเมียวประทับใจมาก
ๆ สวยงาม
สนุกครับ
เวอร์มาก ๆ ค่ะ
มาประกาศภาวะฉุกเฉินในหลายพื้นที่ ขณะที่แผ่นดินไหวจุดนี้ซึ่งเกิดขึ้น mainshock เนี่ย ตอนบ่ายโมงยี่สิบนาทีตามเวลาประเทศไทย แล้วใช้เวลาประมาณห้านาที กระจายแรงสั่นสะเทือนมาถึงกรุงเทพมหานครท่านผู้
รู้ใช่ไหมตอนนี้ว่าฉันน่ะคิดอะไร ทั้งที่รู้ทำไมเธอเหมือนไม่มีอะไรล่ะ เรื่องเมื่อวานยังไม่จบนะยัง ไม่ได้เคลียร์เธอก็ทำเป็นเนียนเนียนเนียนเธอก็ทำเป็นตีหน้ามึนอยู่ได้
ที่จริงเธอก็รู้ว่าตัวฉันไม่กดเธอนั้นไม่มากเท่าไหร แต่ที่เธอจะทำเป็นว่าไม่รู้ว่าไม่ชี้ให้อันนี้เรื่องใหญ่
แม้ว่าเธอไม่รู้ว่าเธอไปตรงไหน
ก็แค่ลองมาเคลียร์กันอยากตรงไหนแต่พอเธอมาเงียบยิ่งน้อยใจเข้าใจไหม
งอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีงอนแล้วนะงอนแล้วนะเธอไม่มาขอโทษดีๆโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอไม่มาง้อกันสักทีโกรธแล้วนะโกรธแล้วนะเธอเตรียมตัวไว้ให้ดีๆงอนละ
ยายายา งอนละงอนละงอนละ ยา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  งอนละ
ถ้าไม่ง้อก็ไม่ต้องง้อไปไหนก็ไป ชอบใช่ไหมเธอชอบใช่ไหมให้ฉันน้อยใจงอนละ
เฮ้ยอ๋อ yeah ทำขนาดนี้ทำไมเธอยังทำเป็นไม่รู้